เช้านี่
บรรยากาศฮันนีมูนรีสอร์ท ตกปลาตอนเช้า
เปลี่ยนมองเลยอะ
ยัง วิวบรรยากาศ
ไปเที่ยวหรือจะนอนเพิ่ม
ไปเที่ยว ไปข้างหน้า
ยังอาจารย์บอก มาทางเดียว
ใส่เข้าไป ไปได้เบิดนั่นล่ะ
ไปอีกทางหนึ่ง ไปทาง จริงดีเว้ยมุมน่ะ ยังว่าย้อนสายตัวนี้ลงตูดเลย เนี่ยเห็น
ป่า ฮันนีมูนรีสอร์ท
ก็สร้างอีกอันหนึ่ง จังบ่แยกกัน เปิดไปยังไหมมัน
บรรยากาศ
ผ้าดีนี่ ผ้านี่แม่ น่ะ ผ้า
ถืกเบ็ดสู ว่าแล้ว
แค่คนขี้เมา ที่เมาอยู่เป็นประจำ แต่ทุกวาจาทุกถ้อยคำ มันออกมาจากใจ เป็นความจริงล้วนที่ผมพูดมา ไม่หลอกน้ำตาให้ตกในหมด